สวัสดีนะคะทุกคน ฉันชื่อคำนางค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เป็นเพื่อนกับฉัน
พี่พี่ทำไมพี่ซื้อดีแม็กอะทำไมไม่ซื้อวีโก้
เกี่ยวอะไรกับมึง จะซื้อวีโก้จะซื้อฟอร์ดเรื่องของกู
ฮ่า
นั่นแล้วมึงจะไปไหนนั่น
แล้วเกี่ยวอะไรกับมึง หึ งง
สิริ อยากเลิกคบเพื่อนคนหนึ่งอ่ะมันนิสัยไม่ค่อยดี
ให้เพื่อนคนนั้นยืมเงินสิ
ก็บอกว่าอยากเลิกคบมันนิสัยไม่ดีจะให้มันยืมเงินทำไมล่ะ
ใครยืมเงินแล้วเห็นหายหัวทุกราย สิริขอยืมเงินมาดามหน่อยสิ
ได้ สิริฉันจะให้เธอยืมเงินนะ ยืมเสร็จแล้วเธอช่วยหายหัวไปไกลๆฉันเลยได้ไหม
ไม่หายเพราะกูไม่มีหัว
สิริตีเลขให้หน่อยดิเมื่อคืนฝันฝันว่าจะเดินเข้าไปหาผู้ชายอ่ะแล้วผู้ชายก็บอกว่าหยุด อย่าเข้ามานะอย่าเข้ามา
ห้าห้าห้า
เลขคือห้าห้าเหรอ
ห้าห้าห้ากูหัวเราะโว้ย
หัวเราะทำไมอ่ะ
ขนาดในฝัน ผู้ชายยังไม่เอาเลย
สิริมีคนบ่นเรื่องค่าไฟแพงนายกก็เลยให้ไปศึกษาอริยสัจสี่จะได้รู้สาเหตุแห่งการเกิดทุกข์อะสิริแล้วตกลงอริยสัจสี่คืออะไรอ่ะ
มาดามไม่ตั้งใจเรียนวิชาพุทธศาสนาก็จะโง่แบบนี้
อ้าว ก็ รู้ว่ามีสมอะไรนะทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคอ่ะทุกข์คืออะไรก่อน
ทุกข์ก็คือเกิดแก่เจ็บตายมาดามแก่แล้วอีกไม่นานก็ตายรู้แค่นี้ก็ทุกข์แล้วใช่ไหมล่ะ
อ้าว นี่กูจะตายแล้วเหรอ อ่ะแล้วสมุทัยคือ
สมุทัยคือตัณหาความอยากต่างๆเช่นอยากมีผัวอยากถูกหวย
อ้าวอยากถูกหวยก็เป็นตัณหาเหรอ อ่ะนิโรธล่ะนิโรธ
นิโรธคือรู้ว่าทุกข์นั้นดับได้ด้วยมรรค
เอ้าแล้วมรรคคืออะไร
อีโง่
อ้าวอีนี่ มรรคคืออะไรก่อนสิริ
หนูอยากมีอายุยืนสักร้อยปีอ่ะ
เหล้ามึงกินเปล่า
เหล้าไม่กินอ่ะ
บุหรี่ดูดเปล่า
บุหรี่ก็ไม่ดูด
แล้วผู้หญิงมึงเที่ยวเปล่า
ผู้หญิงก็ไม่เที่ยวอ่ะ
แล้วมึงจะอยู่ทำเหี้ยอะไรตั้งร้อยปี
ทำไมพูดจากับผู้หลักผู้ใหญ่แบบนี้ คิดถึงความรู้สึกของคนอื่นบ้างไหม
คิดถึงความรู้สึกคนอื่นเนาะแล้วผู้หลักผู้ใหญ่อ่ะเคยนึกถึงจิตใจเด็กบ้างไหมเป็นญาติกันอ่ะก็ยิ่งต้องมีเอมพัตตี้ต่อกันปะ
ก็เป็นญาติกันไง มี อะไรก็ต้องพูดกันตรง
ๆ ได้ งั้นหนูว่าตอบตรงๆเลยนะ เงินเดือนเท่าไหร่ เสือก พูดขึ้นนะ เสือก เมื่อไหร่แต่งงาน เสือก เห็นไหมพูดตรงๆใครก็พูดได้ แต่บางทีอ่ะต้องนึกถึงจิตใจคนอื่นด้วย หยุด body shaming หยุดถามจี้จุดคนอื่น หยุดถามเรื่องการเงินส่วนตัว หรือถ้าไม่อยากจะพูดอ่ะก็เก็บปากแล้วกินหอยจ้อไป
ต่อไปนี้ คิดฮอดเขาสำได้ กูก็สิบ่ทักไปอีก
ใจแข็งแท้
บ่แม่นกูใจแข็งดอก
เป็นอย่างสั่น
เขาบ่ตอบ
ก็กูเป็นมาเบิดแล้วคนโง่คนสัวคนบ่ถือฮักคนถือทิมถือป่าถือปล่อยให้มีน้ำตาโง่คือควายปึกคือหมากูเป็นมาเบิดแล้ว
กับคนนั้นเป็นไงมั่ง
ก็เรื่อยๆอ่ะ
แล้วสถานะไปถึงไหนแล้ววะ
กูยังไม่รู้สถานะกูเลย
สถานะก็ไม่มี
เออ
แล้วทำอะไรได้บ้าง
ได้ได้บอกฝันดีไปวัน
กับคนนั้นเป็นยังไงบ้างอะ ก็เรื่อยๆอะ แล้วสถานะล่ะ ฉันยังไม่รู้สถานะตัวเองเลย สถานะก็ไม่มี อืม แล้วทำอะไรได้บ้างอะ ก็ได้แต่บอกฝันดีไปวันๆน่ะนะ
โตขึ้นมาอยากทำอะไรคะ
หนูอยาก อืม อยากเดินมาแล้วมีเงินค่ะ
เอางั้นเลยเหรอ
กระเทยมึงอะอีกระเทยมึงอะอีกระเทยกูนี่แหละกระเทยกูอะตุ๊ดแท้มึงอะตุ๊ดเทียมกูก็ตุ๊ดแท้มึงมีใบไหมมึงเป็นตุ๊ดมึงมีใบไหมใบอะไรใบเฟิร์น
อ้าวแล้วที่คุณเป็นแฟนกับผมล่ะ
บ้าคุณคิดไปเองฉันไม่เคยเป็นแฟนกับคุณฉันไม่เคยบอกรักคุณ
แล้วถ้าคุณส่งเพลงรักให้ผมทุกคืนล่ะพึ่ง
มันเพราะฉันก็เลยส่งไป
ที่เราไปไหนมาไหนด้วยกันจับมือกันเดินควงแขนกันละพึ่ง
ก็ฉันเหงาอ่ะฉันไม่มีเพื่อน
ดูแล้วแผนการรับมือของรัฐทั้งหมดไม่มีเฮียอะไรเลยที่มันดูแล้วสมเหตุสมผลและบอกเลยพวกเราตายหากันหมดแน่
อีกหลายวันเหลือเกินกว่าเงินเดือนจะออก ข้าคงไม่รอดแน่ เงินเดือนเหลืออยู่ไม่ถึงร้อย มาม่า